สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว mhit.asia ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้อันติคองเรามีศิลปินเข้ามาเยี่ยมนะครับ ศิลปินกลุ่มนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ยัง
โอเคเนี่ยศิลปินกลุ่มนี้มีผู้หญิงด้วยเห็นปะ เป็นครั้งแรกของอันติคอมีผู้หญิงมาเยี่ยมนะครับนี้
ค่ะ
ให้แนะนำตัว แนะนำวงก่อนแล้วก็แนะนำตัวทีละคน
ครับ
ครับสวัสดี
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พวกเรา
พวกเรา
พวกเรา Accent
Accent นะครับ
ACCENT นะคะ
นะครับ
ก็ขวัญนักร้องนำค่ะ
ผมตั้มมือกลองครับ
ไม่ไหมครับ ไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
ออนมือเบสครับ
ผมสอนรามครับ
โอ้
ไม่ใช่ครับเอกครับมือกีตาร์ครับผม
มีคนที่ทันสมัยกว่านี้
ผมก็ว่า
เป็นทั้งหมดนี้เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่
นี่เป็นวงของเชียงใหม่
ค่ะ แต่ขวัญเป็นคนลำพูน เกิดลำพูนค่ะ
เอาจะว่าถามประวัติเลยดีกว่าว่าการมารวมตัวกันของวงเนี้ย
อ่ะ
เอาใครเป็นคนเล่าดี
เริ่มมาจาก
ก็เริ่มมาจาก
ออส
เป็นชมรมครับเป็นชมรมอยู่ด้วยกันมาแล้วก็พอดีเนี่ยผม เอกแล้วก็ขวัญเนี่ยคือเป็นชมรมดนตรีด้วยกันอยู่แล้วครับ
ดนตรีของมหาลัยค่ะ
ก็เลย ครับ
มหาลัยอะไรครับ อันนี้
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
มาแม่โจ้ครับ
อ๋อ
อยู่ไกลอยู่ไกล
นะครับก็ เราก็ทำเพลงกันมาเรื่อยๆคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับทำสนุกสนานสนุกสนานคราวนี้มาปุ๊บเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคนอื่นได้ฟังเพลงพวกเราเนี่ยเขาจะรู้สึกสนุกสนานกับพวกเราไหมเขาจะรู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึกในเพลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ คราวนี้มาน้องตั้มเนี่ยก็มาทีหลัง
ท้าย
ค่ะเป็นคนเข้ามา
น้องตั้มนี่จะอยู่ชมรมดนตรี ลูกทุ่งครับ
ทุ่งครับ
จริง
เป็น
ตีลูกทุ่งเก่งมากครับแต่ว่าเราเล่นวงล็อกนะครับ
ไหมครับเนี่ย หน้าคล้ายๆกับ
ไผ่วงศธร
ไผ่วงศธร
อยู่ดีกินดีครับ
อ่า
เออ
เวลามานี่ช่วงนี้คูโบต้านี่
คนบ้านเดียว
ไม่ใช่
ทั้งหมดนี้ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่หรือเปล่าครับ หรือว่าจบแล้ว
ขวัญกับเอกจบแล้วค่ะ
ครับผมกับตั้มเรียน
เรียนอยู่
อยู่ครับ
อ๋อ
ยังเรียนอยู่
ต่อไปเรื่องวง ACCENT เนี่ยคำว่า ACCENT เนี่ยหมายความว่ายังไง
accent จริงในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลว่าการเน้นเสียง
ใช่ครับ
อย่าง
accent
accent yes yeah you
โอ้ย
ถูกต้อง you พูดถูกต้องเลย <laughs> ก็แล้วก็ถ้าเราคุยกันในภาษาอังกฤษก็จะแบบว่าเป็นวงที่แบบ ร็อกเน้นๆนิดนึงอะไรอย่างเนี้ย
ใช่ครับ
เขาเป็นวงร็อก
อ่าค่ะ
ส่วนที่มาเนี่ยครับไม่ยากครับกำลังนั่งเรียนกันอยู่ครับขวัญโทรมากำลังทำแลบครับเฮ้ยนึกออกแล้วชื่อ ACCENT ดีกว่า ACCENT ดีกว่า ก็ไม่รู้มันดีกว่ายังไงนะครับแต่เอา ACCENT ไปแล้วครับตอนนี้ก็เป็น ACCENT ครับ
ก็ โอเคนะครับ
ล้อเล่นครับที่จริง
จะเล่าทำไม
ACCENT นี่มันเป็นเกี่ยวกับสำเนียงครับสำเนียงเราต้องการจะ สื่อถึงว่าอารมณ์ว่าเพลงเนี่ยมัน
มันเนื้อหามันจะ
ดนตรีเนี่ยมันสามารถ มันมีหลายอารมณ์นะ
เน้นๆหนักๆกันอะไรอย่างเนี้ย
มันเป็นเน้นอารมณ์ ทุกอารมณ์
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคครับ แล้วต่อไปจะถามถึงประวัติของพ่อแม่ของแต่ละคนนะครับ
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าเราอยู่กันตั้งมแม่โจ้ใช่ปะเชียงใหม่
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราติดต่อที่อันติคอร์ได้ยังไงครับเนี่ย
ตอนแรกก็นั่งช้างออกมาจากมหาลัยอะแล้วก็ต่อแพ
แล้วก็พายเรือ หนัก
ออกมา
มีเกวียนนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คือ
ดำดิน
แล้วก็เนี่ยส่งเพลงมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะทางเว็บ
เว็บไซต์ mp.
ไซต์ค่ะเอเชีย mp Asia เนาะแล้วก็
อ่า
พอดีแล้วก็ปั๊ม ปั๊ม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 
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ ก็คือ
ผมยังไม่เข้าใจเลย
ไม่ไงปั๊มมาอยู่หน้าแรก
ปั๊มอะไรวะ
ไม่ใช่
ตอนแรกอ๋อ
อ๋อ
ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาเลยพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่เป็นไร
ก็ เราพวกเรานะครับเอาเพลงไปลงไว้ในเว็บนะครับคือตอนแรกต้องถามขวัญขวัญเป็นคนเอาเพลงไปลงครับอธิบาย
หมายถึงเอาเพลงลงที่
ค่ะตอน ทงในเว็บ
mp.asia
ใช่ครับใช่
ค่ะ
เป็น
ใช่
สมัยที่เว็บยังเว็บ
ในนาม
นี่เป็นศิลปินที่ผ่านทางเว็บนะครับนี่คือความฝันของหลายๆคนที่พยายามจะ
ค่ะ
เนี่ยมีติดต่อมาว่าพี่ครับ
เป็นศิลปิน demo
อยากเป็นศิลปินจะทำยังไงทำยังไงก็ผ่านเว็บยุคนี้มีจริงแล้ว
ใช่ครับ
นี่คือตัวอย่าง
ใช่ ค่ะ
กลุ่มหนึ่ง
ก็คือเอาเพลงมาโพสต์ลงไปใช่
แล้ว ก็โพสต์เพลงลงไปในเว็บใช่ไหมคะแล้วเราก็ปั๊มปั๊มให้เพลงมันอยู่หน้าแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
คือพี่เขา อาจจะโดนใจพี่เขาด้วยครับแล้วก็ติดต่อมาว่าเนี่ย
อ่าค่ะ แล้วก็
Accent ว่างไหมพอดีน้ำมันหมดมาช่วยพี่หน่อยไม่ใช่
ไม่ใช่
คือเพลงสนใจนะเราสนใจนะเราสนใจร่วมงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรา
นานไหมครับนานไหมหลังจากที่เราเอาเพลง
ค่ะ
ลง
ประมาณ3 ปีได้นะคะ
ได้ข่าวว่าเว็บไม่ถึง
ไม่ใช่
ประมาณ
ก็
2-3 เดือนนี่แหละครับก็คือให้เวลาพวกเราเตรียมตัวด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
ก็เลยได้ส่งเป็น demo มาใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ส่งมาสองเพลงเป็นเพลงจมปักกับฟรีดอม
ในตอนนั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเว็บ ก็ปรับปรุงไปสักพักหนึ่งแล้วก็
ครับ
โอ้
ตกใจ
เพลงนี้หายไปแล้ว
หายไปไหน
หายไปไหน
อ้าวหายไปไหน
เจ๋งหรือเปล่า
หายไปไหน
ไม่ใช่
กลับไปอีกที
<laughs> ไม่ได้เจ๋งนะครับ
กลับไปอีกทีก็ใช้ไรกว่าเดิม
ก็ โอเค
ใช่ครับคือไปทำใหม่เราก็ตกใจเหมือนกันโอ้ย
แล้วก็ ว้าวเนี่ยโอกาสมาถึงแล้ว
แล้วเพลง ที่ส่งมาและได้ทำเป็นซิงเกิลเพลงแรกคือเพลง
จมปักค่ะ
จมปัก
สำหรับครั้งนี้เนี่ย เรามีภารกิจอะไรที่ได้มานี่มั่ง
ก็ครั้งนี้เราก็จะมาถ่าย MV เพลงจมปักนะคะ
เป็นซิงเกิลแรก
แล้ว
เป็นซิงเกิลเปิดตัวของเรานะครับ
ใช่เป็นซิงเกิลเปิดตัว
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่จะต้องมาถ่าย MV เนี่ย
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง
เต้น
ผมก็ตื่นเต้นครับตอบไม่ถูกเลย
ครับ นะ
อ๋อ
ไม่รู้จะถามอะไรต่อเขาบอกเจอบุคลากรหน้าตาดีโอเค จบดีกว่าครับทั้งนั้นยัง มา คราวนี้ ลืมสคริปต์เลยเห็นปะล่ะ เหลืออะไรนะ
หรือเชื่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ตัดได้นี่ตัดได้
โอ้ยเหลือเชื่อ
พวกเราคิดว่าพวกเรามีจุดเด่นอะไรทำไมทางค่ายถึงได้ติดต่อพวกเรา
ค่ะก็อย่างแรกเลยก็คือนักร้องนำหน้าตาดี
ไม่ใช่โทรฟรีต่างหากไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับ
ไม่ใช่ อ๋อ ก็คือว่าหนึ่งก็คือเพลงของเรามันจะแบบ
เอางี้ให้นิยามลักษณะ
ของเพลงถ้า
Alternative
เรื่อง
เอาทางดนตรีก็จะเป็น
Alternative Rock ประมาณนั้นครับ
Alternative Rock
แต่เราจะเน้น
ประมาณนั้น แต่เนื้อหาของเพลงเราจะ
rhythm กับเนื้อหา
ครับ
ค่ะเราจะเน้น rhythm เนื้อหาใช่
อย่างเพลงจมปลัก ที่ว่าไปเอาให้พูดถึงเพลงนี้หน่อยแล้วกันเนื้อหาของเพลงนี้
ใช่ครับ
ก็ง่ายๆก็คือคนที่แบบยึดติดอยู่กับอดีตอยู่
ใคร
ยังไม่ลืมความรักครั้งเก่า
แล้วเดี๋ยว
ที่เป็นวง
จะให้ร้องเพลงฝากแฟนๆด้วยจะเพลงอะไรครับสำหรับ ที่จะฝากนี้
เพลงนี้เลยครับ
ก็คงเป็นจมปักแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นซิงเกิลแรกยังไงก็
จมปลักนี่นะครับ ซิงเกิลแรก
โอเค
ใครสนใจก็
ขอฝากไว้ด้วย
ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
งั้นเดี๋ยวเรา ให้ฝากผลงานดีกว่าฝากผลงาน MV ตัวที่ถ่ายกับ ต่อไปด้วย
เรื่อง ต่อไป
ใช่โอเคครับ
ค่ะก็
จะ ทีละคนไหมหรือว่า
ให้
ตัวแทนดีกว่านะ
ให้แทน
ให้ตัวแทนดีกว่า
เขา
อ๋อครับก็ยังไงก็ฝากผลงานเพลงของเราเลยแล้วกันนะครับซิงเกิลแรกนะครับจมปลักนะครับ แน่เราหวังว่าเพลงนี้อาจจะโดนใจใครหลายคนเพราะว่าความรักเนี่ยมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับและในแต่ละสุขแต่ละทุกข์เนี่ยมันก็มีหลายเรื่องราวเหมือนกันที่สื่ออารมณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเรา ACCENT เนี่ยคิดว่าเพลงจมปลักเนี่ย น่าจะเป็นอีกหนึ่งอารมณ์หนึ่งของคนทั่วไปนะครับยังไงก็ฝากเพลงนี้แล้วก็เพลงอื่นๆของพวกเราที่จะตามมาภายภาคหลังนะครับ
ภาคหน้า
ภาคหน้า
ข้างหน้า
ครับประมาณนั้นครับนะฝากด้วยแล้วกันครับ
ต่อไปก็ ฝากไว้กับบทเพลงจมปากของ ACCENT นะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เย้
นานแล้วที่เธอ จากฉันไป หายไปวันนั้น ต้องใช้คืนวัน เท่าไร จะลบภาพเธอไปจากใจ ของฉันที่เธอเคยสร้างมัน ขึ้นมา ให้ฉันได้จดจำทุกอย่าง ที่เคยเป็นวัน ของเรา เรื่องราวรักเราไม่เคยพ้นไป ชอบช้ำแค่ไหนยังเกาะใจติดไว้ยังทำร้ายใจฉันอยู่เจ็บช้ำเพราะรักอยู่ จมปลักกับรักที่ไม่เคยจากไป เมื่อก่อนเคยรักแค่ไหนเท่าไรก็ยังรักอยู่ จากไปแล้วที่เหลือทิ้งไว้ให้ฉันเสียใจเพราะความรักมันยังอยู่เจ็บช้ำเพราะรักอยู่ กับรักที่มีให้ เธอ ไม่เคยจากไป